นี่นะครับ จะมาสอนการใช้งาน Tracking sensor ตรวจจับเส้นขาวดำนะครับ เรามาดูวงจรก่อนนะครับ นี่ครับ จากบอร์ดนะครับ ที่ PWM นะครับ เส้นสีม่วงนะครับ เข้าขาหลอด LED นะครับ แล้วก็มีเส้นสีแดงนะครับ เป็น A5 A5 นะครับ เข้ามาที่ A0 นะครับ แล้วก็สายสีน้ำเงินนะครับ เข้าที่แผงนี้นะครับ แล้วก็สายสีดำ 5 โวลต์นะครับ สายสีน้ำเงินเมื่อกี้เป็นสายกราวด์นะครับ สายสีดำ 5 โวลต์นี่เข้าที่ VCC นะครับ แล้วก็สายสีเหลืองเป็นกราวด์เหมือนกันนะครับ เข้าที่ขาตัวต้านทานนี่นะครับ นะครับ เรามาดูโค้ดก่อนนะครับ นะครับ เราจะมาเช็คโค้ดก่อนนะครับ ตอบเลย อันนี้นะครับ เช็คโค้ดเสร็จแล้วนะครับ เราจะมารันโค้ดลงบอร์ดกันนะครับ ครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรารันโค้ดลงบอร์ดแล้วนะครับ เรากดตามนี้เลยนะครับ เข้าไปกดที่ Serial Monitor นะครับ นี่นะครับ เรามาดูที่ Tracking sensor นะครับ นี่ครับ เส้นดำไฟตรงนี้จะออกนะครับ เรามาดูเส้นขาว ไฟจะดับนะครับ นะครับ ครับ เรามาดูที่หน้าจอนะครับ ถ้าตรงเส้นดำค่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วตรงเส้นสีขาวค่าจะลดลงนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ